ลิงทโมนล่าพรานให้เสียงภาษาไทยโดย หลวงขี้เล่า ลุงจันบอกผ่านอวนว่า เพื่อนของทองยิงชาวป่าเผ่าตองเหลืองบาดเจ็บแต่ไม่สาหัสเท่าไรนัก ข้าพเจ้าโล่งอก หวังลึกๆว่าคนเจ็บก็คงไม่ใช่ป่าผางกับอิงบู ด้วงบอกว่าลุงจัน เลี้ยงยักษ์ตนไพรไว้สิงร่างคน เพื่อพยาบาลคนป่วยและกระซิบเหมือนพูดพลาย เขารับจ้างอวนกับด้วงวันละ10 บาทบัญชาพูดพันโตนกับเสกคาถาอาคมขลังป้องกันภัยเสือโคร่งโครงช้างและหมาใน มีให้เข้ามาวนเวียนไกลสำนักงานกลั่นเหล้าเถื่อน ไปเสียก็ดีอวนปลาล็อกยักษ์ผีจะได้หยุดล็อก จ้างข่าววันละ5 บาทถูกกว่าตั้งครึ่ง ข้าพเจ้าหงุดหงิดมากกว่ารับไมตรี ถ้าท้องอยู่จนถึงเดือน8พระเข้าพรรษาหยุดต้มเหล้านอกจากจะได้ค่าจ้างรายวันกันจะแถมให้100ดวงปลอบประโลมเอาใจ รอยยิ้มแปลกๆปรากฏอยู่กลางดวงตา การนอนเฝ้าระวังภัยเสือโคร่งโครงช้าง และยิงหมาใน มีไอ้พาฝูงเข้ามาทำร้ายหนุ่มเล่าเถื่อน ข้าพเจ้าผู้มีลมหายใจรวยรินด้วยกลิ่นป่า ยังมีโอกาสลาเกง กวาง หมูป่าเฉือนเนื้อเถื่อหนังมาเลี้ยงชีพตัวเอง เพื่อแผ่ไปถึงปู่กับญาติของอวนและด้วงอีกด้วย ค่าจ้างวันละ5 บาทสมัยไพรรุ่งเรืองนั้นน่าสนใจ ดงหนาป่าสูง คือที่พึ่งหลักดังหม้อข้าวหม้อแกงใบใหญ่ ข้าพเจ้าเตรียมตัว รับรู้ความยากจนมาโดยตลอด จึงตระหนักว่าต้นไม้สายทาน วิหกนานาพันธุ์ที่ต่างส่งเสียงสำเนียงเพรียกดงนั้นคือเพื่อนร่วมไพร หากจะมีศัตรูฉวยโอกาสปลิดปลงชีวิตก็เพียงยุงตะกันดุร้ายชั้นพิเศษกับยุงก้นปล่องธรรมดา เสือโคร่งบางตัวไม่กลัวแสงไฟ เข้ามารบกวนเราในเวลาวิกาลปลอดเปลี่ยว หมาในบางฝูง ออกล่าเหยื่อทั้งกลางวันและกลางคืน สำหรับโขลงช้างนั้นขณะสายตาอ่อนไหวละลัวโชยแผ่ว จมูกยาวสูดกลิ่นควันไม่เชื้อ กับสาเหล้าเน่าเฟอ ลอยกลุ่นมากับสายลม โขลงคชสาร ไม่แวะเวียนเข้ามาใกล้อย่างแน่นอน งูเห่าดง งูจงอางก็พันพลึงไพลพานอยู่แล้วหากไม่ทำร้ายมันบาดเจ็บและผูกจิตอาฆาต อสรพิษจะไม่ทำร้ายพราน ข้าพเจ้า กระดิกนิ้วคำนวณวันคำนวณเดือน ถึงวันพระปวารณาเข้าพรรษา ได้2 เดือนกับ2 วัน ตัวเลขระบุได้เงิน400 บาท ความทวิงหวังเอกลาภปลุกความลิงโลดใจฉีด ดีกรีปลื้มปิติเต็มใบหน้า ตกลง ข้าพเจ้า เคยผ่านเรื่องราวหลายๆมามาก พอจะมองเห็นความคดในข้องอในกระดูกของอ้วนกับดวง จึงต่อรองเขาไปว่าขอพี่อ้วนกับพี่ดวงเว้นหาวันจ่ายให้ครั้งหนึ่ง ทองเอาวันหยุดไปต้มเหล้าเถอะรวมเงินก่อนตุงกระเป๋า ดวงยิ้มพลิกลิ้นตาล่มอย่างท่าที ข้าอยากได้สตังค์ให้ปู่จ้างคนงานแทนแรงงานข้าทำงาน อ้วนกับดวงนิยมการซ่อนเร้นลึกลับ และเป็นผู้ล้มละลายทางคุณธรรม ครั้งหนึ่งเขาใช้ความเป็นนักเลงชั้นเชิง ชวนเพื่อนหน้าตาปัญญาอ่อนจากหมู่บ้านผักขวง ลงทุนซื้อควาย ไล่ลงท่องทุ่งมุ่งหมู่ชาวบ้านชานเมืองอุตรดิตถ์ มาจนถึงเมืองพิชัย ขายควายจนหมดเขาใช้อุบายเล่ห์เหลี่ยม ซึ่งมีความตอแหลเคลือบแฝงอยู่กับอำนาจเถื่อน ร่วมกันปลิดปลงชีวิตเพื่อนและขุดหลุมฝังกลางดง ทั้งคู่อิ่มด้านชาความหฤโหด กลับมาบอกญาติของเพื่อนผู้ตายว่า บุญยืนรับเงินส่วนแบ่งหมดแล้ว เขาลงไปเมืองพิษณุโลกอ้วนนั่งอยู่บนก้อนหินเท่าปี๊บน้ำมันกาดมองปลากั้งว่ายทวนกระแสน้ำในลำธารเข้าไปยังหลืบหิน บอกแทนเพื่อนเขาไปว่าตกลงจ่ายทุก5 วันอย่างทองบอกก่อนแล้วกัน แดดสายทวีความเข้ม ลุงจันทร์สะพายกล่องเทวรูปกับห่อผ้าเข้าไปในหมู่บ้าน เงินสดในกระเป๋ามากกว่า600 บาท พอจะทำให้หัวใจคุณลุง ปลาบปลื้มท่าทีที่มั่นใจ รอยยิ้มฉายฉานอยู่ในดวงตา หากไม่ใช่หมอผีเลี้ยงยักษ์โตนเพื่อคุ้มภัย คุณลุงก็คงเป็นศพอยู่กลางดง เพราะผู้ร้ายซ่อนเร้นอารมณ์เหลี่ยมแหลมสวมวิญญาณในเงินและเจ้าของถิ่น ขยะชีวิตคงไม่อยากให้ธนบัตรหลุดมือไปซบกระเป๋าคนอื่น แต่ความประหวั่นพรั่นพรึงยักษ์พันโตน อ้วนกับดวงผู้เชี่ยวชาญชีวิตดิบเถื่อน ซึ่งไม่มีความจริงใจให้ใครซะเลย เขาไม่ยอมพยองทะนงปิดปลองชีวิตลุงจันทร์ ข้าพเจ้าไม่ใช่คนภาวนาคาถาอาคมขลัง มิได้เลี้ยงภูตพรายไว้ป้องกันคนร้าย ถ้าหากซาบซ่านความสุขสำเนียกโดยรับเงินก้อนโตครั้งเดียวดังข้อเสนอของอ้วน ตัวเองก็คงหายใจขาด ร่างบอบบางอาจจะเป็นศพเฝ้าดงดังบุญยืน แสงแดดจรัสแจ่มไพรอาบภูไพร นกตะไนร้องเล็ดเล็ด จะงอยปากแหลมคมจิกต้นกอก คุยกับผีกับฝอยเปลือกล่างกลวง นกอนุรักษ์ต้นไม้จิกตัวด้วงสีขาวดึงหนืดหนับออกมาพ้นผิวเปลือกขยอกกลืนหยึกหยึก บินหายเข้าไปในดง นกหัวควันดำคลางอึกทึกสนั่นหุบเขาตั้งแต่แสงสีทองทาบตีนฟ้า ต่างก็สยบเสียงคลาง อากาศในยามสายใต้ร่มเรือนใบหลืบชั้นนั้นเย็นครึ้มทึบชื้น อ้วนกับดวง ล้มตัวพลอยหลับออมแรงไว้ สำหรับต้มเหล้ากลางความมืดค่ำย่ำพลบ ข้าพเจ้าเดินล่องสายลำธารพลิกพลิ้วสาดประกาย ซึ่งอ้วนชี้บอกว่า ด่านกระทิงกับด่านหมูป่าผ่านกลางดงหวาย พุ่งเข้าดงไม้ก่อปนหมากลิง ข้ามลำธารอ้อมดงใบอีเห็นเยื้องเนินหน้าถ้ำหินหืบประมาณ100 เมตร ท้องอาจได้ร้อยเก่งไหม กันมาลงไหเราได้2 วันเห็นรอยกระทิงผ่านทุกเช้าด้วงปลาหลอกพี่ดวงเคยตามรอยไปไกลไหมล่ะด่านสายนี้กุดที่ไหน ก็น่าทำไงที่ที่ท้องกับพับยิงผีตองเหลืองน่ะ อ้วนบอกถอนหายใจไล่ความประวัติภัยเฉพาะหน้า ภาพความหลังก็ไหลเลื่อนสู่ว่างคิดโพรงถ้ำหินเหิบก็คือกลิ่นเกลาโชยผ่านคานปราสาทซึ่งเป็นถิ่นผีตองเหลืองพึ่งพิงอิงพักหลบสายฝน หากมันทิ้งถิ่นถ้ำเสือโคร่งเสือดาวก็จะมาอาศัยตกลูกหาไม่ก็งูเหลือมตัวโตเท่าต้นกล้วยเข้าไปอาศัยนอน เยื้องหน้าถ้ำทางทิศตะวันออกนั้น มะม่วงต้นใหญ่ผลดอกโน้มกิ่งเอลู ดังสวรรค์และนรกของสัตว์ป่า ลอยหมูฝูงหมาดใหม่ข้ามลำธาร ออมวกดงกอไม้ตะปุ่มตะป่ำด้วยซากหินเข้าไปในดงกระหายเหิน บนดงไม้ด้ามขวานล็อกเหลือข้างหน้า สร้างความหวั่นกลัว บางสิ่งประทับแน่นในความรู้สึก เท้าหนักก้าวอย่างลังเล สัมผัสที่ออกบอกลางสังหรณ์ เดินฝ่าความมืดสลัวอึมครึมใต้เครือบันไดลิง ข้างหน้าต้นลำพูใหญ่ โอบด้วยมอสดูคล้ายผ้าขนหนูผืนใหญ่สีเขียวอือ ตั้งแต่โคนต้นไม้ถึงคาคบสูงลิบๆมองสุดสายตาทำเอาข้าพเจ้าพรั่นพรึงโดยไร้เหตุผล แม้ต้นมะม่วงอยู่ฟากเนินเขา แต่โสดก็สัมผัสนกเงือกหลายตัวร้องเล็กๆนกแก้วแตกฝูงผวาบินพลึบ และลอกสายลมสั่นสะเทือนไม่ได้เว้นช่วง สายตาพลานมองต้นมะเฟืองป่า คู่กับต้นยางสูงทิ่มปุยเมฆ ซึ่งตั้งงานอยู่กลางดงกอไผ่โอบหลวงต้มเหล้าเถื่อนอยู่ทางทิศตะวันตก ขณะตัวเองเดินท่อมๆไปทางทิศตะวันออก ผ่านชายดงหญ้าหนาแน่นเครียดปนกอดงหญ้าดอกสีขาวสูงเนินเพียงเอว หลายแห่งมีช่องว่างคดเคี้ยวเข้าไปในดงใหญ่ ซึ่งเป็นเส้นทางถาวรของฝูงหมู แตกออกจากด่านบนเนินเขา ข้าพเจ้าประหลาดใจเนินข้างหน้า หมูฝูงเลี้ยวหนีด่านเพราะอะไร ดงว่านงูจงอาง ปนดงว่านทรหดข้างหน้านั้นอุดมด้วยหัวกระเทือกหัวเฮวแทรกอยู่ทั่วไปหรือ หมูป่าจึงเข้าไปขุดคุ้ยกินโดยไร้สำเนียงร้องของธรรมชาติ รอยหมูฝูงเหยียบชายน้ำยังขุ่นเพราะเพิ่งผ่านหน้าข้าพเจ้าไม่ถึงครู่ แต่มันเงียบเสียงนานอย่างผิดสังเกต ความเป็นผานเขี้ยวกรำสัตว์ร้ายมานานกว่า3 ปีปลุกข้าพเจ้าให้ละล้าละหลัง ไม่กล้าเดินสุ่มเสี่ยงเข้าไปในดงหนาป่าเน่น ซึ่งปราศจากสำเนียงสัตว์ป่าเพราะประวัติสัตว์ร้ายอาจจู่โจมถึงตัว นั่งซุ่มอยู่เพียงครู่หนึ่ง เสียงร้องอิดออดก็โชยมากับสายลมแผ่ว ทำเอาข้าพเจ้ากังวลใจอยู่ครามครัน ละอองฝนโปรยปลายอาบภัยหนาป่ากว้างเดือนพฤษภาคมมาแล้วครั้งหนึ่ง อากาศในดงหุบเขา แม้ไม่ลึกนักจึงชื้นด้วยไอฝน ยุงตะกันละเลิงภัยบินพลาน เมื่อเหงื่อไม่ชุ่มแผ่นหลังแต่อากาศชุ่มเย็นของดง ซึ่งสุมแน่นด้วยกองขยะใบไม้ก็เรียกทาคืบตัวยั้วเยี้ยมาผิดปกติ หมูฝูงหลายตัวคลางอีด เพลียกหากันสนั่นยมดงหญ้าดอกขาว ต่อมาเจ้าถิ่นก็แตกฝูงแสกกาวทั่วทุกทิศ สายตาสนเท่ชวนชงนของข้าพเจ้า มองหาต้นไม้เท่าต้นขา เอาไว้เผื่อปีนหนีพ้นเขี้ยวเล็บหมาใน ซึ่งไล่กัดฝูงหมูแตกกระจาย ดังที่เคยพบมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ขณะมือแหวกซ่องซุ่มใบหลืบชั้นข้างหน้าสายตาก็เขม้นมองที่พงหญ้าห่างจากข้าพเจ้าไม่ถึง5 เมตร ปืนยาวเก้งกางไม่คล่องตัวในระยะกระชั้นชิด มือพลานจึงคว้าด้ามรีวอลเลอร์กระชากออกมาจากเอวยิงในระยะประชิดตัว หมายหูกลางเป็นเป้า ปืนรีวอลเลอร์คำราม ไม่กังวานน่ากลัวเหมือนปืนแก๊ปก็จริง แต่ประสิทธิภาพหัวกระสุนคมกว่า หมูรุ่นเซทลา หัวทิ่มซุกอยู่กลางพงหญ้าคาล็อกทึบ หมูอีก2ตัววิ่งตามคลางอีดอีด วิ่งกลาวผ่านหน้าในระยะ2 เมตร ข้าพเจ้าอารมณ์เกษมสุข รีบเสียบปืนลงในซอง แหวกพงหญ้าคาลากซากหมูรุ่นตัวโตขนาด30 กิโลออกมาวางที่โล่งเตียน ดึงเถาวัลย์ใกล้มือผูกขาหมูหิ้วกลับห้าง พลันนั้นโสดก็สัมผัสกิ่งไม้ในดงข้างหน้าดังกล่าว เสียงก้าวร้าวดังขอกขึ้นมาครั้งหนึ่ง ต่อมาสำเนียงหอนโจกกูเข็นดุดันก็กังวานอยู่บนเนินดงทึบ กิ่งไม้ที่ชายละเมาะพงหญ้าคาหลายกิ่งไหวยวบ แล้วสัตว์ร้ายที่แอบแฝงก็ปรากฏ สายตาข้าพเจ้าคมไวพอที่จะพินิจขนสีน้ำตาลเทา ซึ่งโผล่วับเวมหลังพุ่มใบเขียวไหวยวบ2-3 ครั้ง มือโหนกิ่งไม้ ตัวโยนลงมาที่คาคบสูงลิ่ว หน้าผากแคบโผล่ผลุบไหวๆหน้าตาเบิกกว้าง แววตาประสงค์ร้ายทอดขวางมองมาที่ต้นเสียงคำราม ความขยันขั้นขามของมัจจุราชไพร ซึ่งข้าพเจ้าเคยประสบเหตุอันตื่นเต้นสยองขวัญมาแล้วหลายครั้ง จึงหิ้วขาหมูวิ่งกลับมาซอกซอยเดิม พันเถาวัลย์พันเครือหลายหลืบชั้นระหว่างพงหนาม วิ่งเหย่อๆอ้อมดงกอหกปนกอหวาย หนีเข้าไปซุกอยู่หลังกิ่งไม้แห้ง เถาวัลย์หลายพันคลุมดูเป็นซุ้มลาดเอียงไปถึงร่องน้ำตื้น ซึ่งดินโป่งขาวมอซับน้ำซึมเพียงเล็กน้อย รอยกวางเหยียบทับรอยกระทิงยังปรากฏชัดเจน ความพลั่นพรึงลิงทโมนกดประสาทข้าพเจ้าให้หวั่นผวา เมื่อสายตามองพุ่มเครือส่วนบนสูงกิ่งไม้ไหวยวบ ด้วยความหวาดหวั่นว่างูจงอางซ่อนตัวอยู่หลังกิ่งไม้แห้ง จึงลนลานก้มมุดเข้าซอกแคบกอไม้กอสองสามกอหลีกเว้นกอไหวข้างหน้า มือซ้ายกำขาหมูลากพลาดพลาดบนลิ้วใบไม้แห้งชื้นอับ มาถึงชายดงหมากลิงอบลำธาร สายตาจึงมองเห็นต้นมะเฟืองป่ากับต้นยางสูงลิบๆอยู่กลางดงกอไผ่ที่พวกเราอาศัยร่มเงา ข้าพเจ้ารู้สึกอบอุ่นผ่อนคลาย อย่างน้อยก็ได้พักหายเหนื่อย แต่การก็ไม่ได้ไปเป็นอย่างที่คิด วางซากหมูบนพงหญ้านั่งแมะอย่างละโหยบนลิ้วใบไม้กองขยุกขยุย หลังมือสากหยาบขึ้นปาดเหงื่อหน้าผาก ใบไม้สดเขียวเข้มไหวยวบ เมื่อหันขวับมองที่ต้นเสียง หัวใจก็เต้นละลัวนั่นทมูลภัยตัวเท่าเด็ก3 ขวบหน้าผากแคบเบ้าตาโต คางกว้างป้อมมูทูสองขาโกงยืนบนต้นไม้ ปากอา เผยเขี้ยวสลักขาวจ้วอย่างเปลือยอารมณ์โกรธ ขนสีน้ำตาลเทายาวปุกปุยบนแขนเรียวและกางอ้าอวดองคาพยพอำนาจใหญ่ แสดงท่าทีคุกคามผู้บุกรุก แม้ตัวเองจะเคยผจญภัยทโมนที่ชายดงผีกองกอยมาแล้วครั้งหนึ่ง ก็ได้พึ่งบารมีของสิบเอกเจม ซึ่งเคยใช้ชีวิตละห่ำโลดโผนมาอย่างโชคโชนช่วยไว้ แต่ว่าครั้งนี้ไม่อาจพึ่งพิงใครได้ จึงลนลานหนียังไม่คิดต่อสู้ทโมนไพรให้มันอาฆาต ความตระหนกเสือกใสไล่ส่งทั้งหลบมุดสุดกำลังอุ้มหมูใส่บ่าซ้ายบ่าขวาสะพายปืนแก๊ปวิ่งสวบๆเข้าดงหมากลิง ไม่สนใจท่าเกาะที่ลักแลขาหนีบและส่วนอื่นๆของร่างกาย ความหวังลึกๆนั้นก็คือดงหมากลิง ไม่มีเถาวัลย์กับหนามหวายโยงเครือขวางข้างหน้าคงจะวิ่งหนีเขี้ยวเล็บพ้น ทว่าการก็มิได้เป็นดั่งคาด หมูลุ่นกดอยู่บนบ่าถ่วงน้ำหนักลงมาที่เท้า หนักดังถ่วงด้วยก้อนหิน วิ่งปอแปะเซซ้ายเซขวาพ้นดงหมากลิงแน่นเครียด มาถึงตลิ่งลำธาร บันเอวดันเถาวัลย์ขาดผึง ร่างอิดล้าโรยแรงเซถลาไปข้างหน้า เสียการทรงตัวหน้าทิ่มพงหญ้าลกเหลือริมลำธาร ร่างข้าพเจ้าล้มทั้งยืนบนดินชื้นเปียกชุ่มริมตลิ่ง หมู่รุ่น หลุดจากบ่าข้าพเจ้าทิ่มลงกลางกระแสน้ำ ปืนหลุดออกจากบ่าขวาพานท้ายกระแทกก้อนหิน นกสับที่เก็บแตกลั่นเปรี้ยงปากกระบอกปืนแช่น้ำกลางลำธาร ข้าพเจ้ายันตัวลุกขึ้นมือกลุ่มหน้าอกเจ็บจุก หันมามองข้างหลังทโมนสองตัวกำลังวิ่งบุกกล้าหมากลิงสูงมาเพียงข้อเข่า ซึ่งอยู่ห่างไม่มากกว่า10 เมตร ตัวหนึ่งคำรามคอกเนิบยาวลึกทุม วิ่งอ้อมต้นหมากลิงต้นโตหลายต้นจวนจะถึงลำธาร ข้าพเจ้าตะโกนโวกสุดแรงปาก พี่ดวงโว้ยพี่อ้วนฮู้ ความตระหนกภัยเฉพาะหน้า ความอ่อนล้าแทบหมดแรง จึงทิ้งปืนทิ้งหมู่รุ่นแต่ไม่อาจวิ่งหนีภัยใกล้ตัว ความประวัติเฮือกสุดท้ายเสือกใส่ล่างที่บอบบาง หนีเข้าไปใต้พุ่มพุทราขอที่ชายป่าโปร่ง ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับลำธาร มองเห็นทิวกอไผ่ข้างหน้าจึงตะโกนเรียกอวนกับด้วงสองสามโบกเป็นครั้งที่สอง นั่งแหมะบนพื้นหญ้ากาบบอน มือขวาคำด้ามปืนรีวอลเลอร์ทโมนตัวแรกเดินสี่ขาส่ายข้างหน้าทนง เข้ามายืนคล่อมพานท้ายปืนแก๊ปที่วางโคโล่ริมตลิ่ง มันก้มมองปืนหนึ่งครั้ง เงยหน้าแยกเขี้ยวแสยะขู่คำรามใส่ข้าพเจ้าครั้งหนึ่ง หวนคิดถึงคำที่ปู่เล่าว่านิสัยลิงทโมนเมื่อรวมกับฝูงจึงดุร้าย ถ้าหากมีเพียงสองสามตัวมันจะไม่ทำร้ายพราน ถ้าหากลิงพันนี้หวงถิ่นหวงผลไม้ จ่าฝูงจะร้องดังหมาหอนเสียงโจ๊กกังวานก้องดง อันเป็นสัญญาณบอกลูกฝูงเข้ามาลมลันศัตรู เมื่อศัตรูพ้นถิ่นหวงห้ามทโมนจะไม่ติดตามทำลาย ข้าพเจ้าเล็งปากกระบอกปืนรีวอลเลอร์หมายทโมนตัวแรก ซึ่งยืนคล่อมพานท้ายปืนสยะเขี้ยว ลำคอคลางคอคอกขู่คำรามทโมนอีกตัวเดินลับๆล่อๆคุมเชิงอยู่หลังพุ่มกล้าหมากลิงสูงเพียงเข่า ไม่ถึงครู่ อวนก็ตะโกนโวกเวกเรียกชื่อข้าพเจ้า ทองเว้ยเฮ้ยเอ็งอยู่ไหน ข้าพเจ้ากูตอบรับ หนุ่มรุ่นพี่ถือปืนลูกซองยาวคนละกระบอกวิ่งเหยาะๆบุกพงหญ้ากาบบอนระบัดใบอ่อนเข้าซอกซอยดงไผ่กอลึกทึบนักมาที่ข้าพเจ้าซึ่งนั่งหมดแรง อ้วนละล่ำละลักถามเสียงดัง ท้องหนีเสือหนีมีควายละมั้งถูกมันกัดเลย ลิงตัวใหญ่ข้าพเจ้าตอบ ไล่กัดข้าหนีแทบไม่ทันโน่นปืนแช่น้ำ ดวงก้าวยาวสวบๆท้ายลุยน้ำจุ่มจอมหยิบปืนแก๊ปมาถือเอาไว้ บอกว่าปากกระบอกปืนแช่น้ำไม่ถึงคืบนกปืนไม่เปียกยังอัดลูกอัดดินได้ อ้วนลากขาหมูขึ้นมาบนตะลิ่ง หนุ่มรุ่นพี่ยิ้มคำขัน ยิงหมูในแดนอีโกมันหวงถิ่นก็ไล่กัดสีทอง ถิ่นอีโกอยู่ในดงผีกองกอยนู่นที่นี่ดงทำหินเหิบ ข้าพเจ้าแก้ตัว ลิงหวงมะไฟ ด้วงบอกยังโชคดีที่เพียงไล่กัดทีหลังเราอย่าเข้าไป หมูฝูงก็คงเข้าไปกินผลไม้มะไฟซึ่งหล่นอยู่ใต้ต้น หมูรุ่นกลัวทโมนไพลจึงแตกฝูงมาให้ข้าพเจ้าลม เสียงปืนคำรามกรอกรูหูของเจ้าไพลหนาป่าเน่น จ่าฝูงโกรธจึงคลางโจ๊กส่งสัญญาณให้ลูกฝูงไล่กัดพรานผู้บุกลุก ลิงก็เหมือนคน ชอบกินเฉพาะมะไฟรสหวานยกเว้นช้างป่าที่ปลิดพวงมะไฟทั้งรสเปรี้ยวรสหวานกินจนไม่เหลือ ซึ่งนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของทโมนล่าพราน ท่านผู้ฟัง มีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆจากช่องพี่หลวงขี้เล่า สำหรับวันนี้พี่หลวงก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ